สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fun to Earn Channel ที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับโลก Metaverse GameFi Blockchain และ Crypto มาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รวบรวม quest ของเกม Kryptomon ของสัปดาห์นี้มาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่ 14-20 มีนาคม รวมทั้งหมด 10 quest นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้วางแผนการทำ quest ประจำสัปดาห์นี้กันนะครับ แล้วก็รับเหรียญ KMON กันไปอย่างจุใจเลย สำหรับ quest แรกนะครับ จะเป็น quest ใช้ไวตามิน 1 จำนวนทั้งสิ้น 10 ครั้ง quest ที่ 2 ให้ของเล่นน้องคริปโตมอนจำนวนทั้งหมด 5 ครั้ง quest ที่ 3 ให้อาหารน้องคริปโตมอน 15 ครั้ง quest ที่ 4 ทำการฝึก น้องคริปโตมอนในด้าน Constitution นะครับ ก็คืออันที่3นะจำนวนทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ และ quest ที่ 5 อันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะเราจะได้ เหรียญ KMON จาก quest นี้นะครับ อันนี้ง่ายๆนะ มี Yellow Gift Box 10 กล่องในคลังเก็บของนะครับ ต่อไป quest ที่ 6 ให้อาหารที่คริปโตมอนชอบ 5 ครั้ง quest ที่ 7 ให้ยารักษาน้องคริปโตมอนทั้งหมด 10 ครั้ง quest ที่ 8 เปิดกล่องเงิน 1 กล่อง quest ที่ 9 มีไอศครีม 5 แท่งในคลังเก็บของ ซึ่งก็เป็น item ที่ได้จากกล่องเงินนะครับ ใครมีอยู่แล้วก็คงโชคดีนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากลองสุ่มกาชาเปิดหาไอศครีมให้ได้ 5 อันจากกล่องเงินก็ขอให้โชคดีนะครับ และ quest สุดท้ายนะครับ เป็น quest ยอดนิยมนะ quest นี้ก็ได้ KMON อีกเช่นเคย ก็คือเราจะต้องเลี้ยงดูคริปโตมอนอย่างดีนะครับ เพื่อให้มีค่าความรักเนี่ย เกิน 150 เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ quest อาทิตย์นี้ ยากหรือง่ายยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครรับ KMON กันแล้วอย่าลืมมาบอกกันได้นะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Fun to Earn ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ